ถ้าแม่ขอได้ แม่สิให้เขาฆ่าแม่ แม่บ่ให้ฆ่าลูก
ให้เป็นชีวิตแม่กับชีวิตพ่อแทนดีกว่า ลูกยังนี่อยู่
มันรู้สึกได้ส่ำนี้เพราะว่าแม่เลี้ยงมาแม่บ่ได้ตีก็ตีบอกตีสอนแม่นบ่คะ ขอร้องลูกว่าแม่บ่อยากได้เงินมันมีเงินหลายแม่บ่มีความสุขแม่บ่เอา ขอคิด แต่ว่าในอำเภอบางผู้นึงหันว่าประมาณแสนกว่าผู้นึงหันว่าบอกว่า200,000กว่าผู้นึงบอกว่า300,000
ดีๆแล้วที่ ร้อง บอกทุกคนฟังนะ
ถ้าแม่ขอได้ แม่สิให้เขาฆ่าแม่ แม่บ่ให้ฆ่าลูก
ให้เป็นชีวิตแม่กับชีวิตพ่อแทนดีกว่า ลูกยังนี่อยู่
มันรู้สึกได้ส่ำนี้เพราะว่าแม่เลี้ยงมาแม่บ่ได้ตีก็ตีบอกตีสอนแม่นบ่คะ บ่คิดว่าเขาสิเลือดเย็นแบบนี้เขาผูกพันกันมาตั้งแต่ม.2ค่ะเขาเป็นแฟนกันมาแต่น้อย แม่ก็คิดว่าเขาสิผูกพันแม่นบ่เขาอยู่นำกันมา แม่บ่ได้เรียกร้องค่าอิหยังทั้งนั้น มีแต่เขาเสนอมาให้ แม่บ่ได้เรียกร้อง บ่หิวข้าว อยู่ซื่อๆ
อืม นอนบ่หลับบ่หิวข้าว
ค่ะ
นอนอยู่กับแม่3 คนเมื่อคืนนี่เก๋
อืม ครับ
มันจะทำตายทั้งเป็นน่ะหรือว่าเขาฆ่าเสาหลักแม่แล้วเขาสิเบิ่งความสะใจของเขาว่า ถ้ามันตายแล้วแม่มันสิ ตายทั้งเป็นส่ำใดหรือเขาคิดจั่งซี้ถ้าเขารักลูกแม่จริงนะเขาคงสิฆ่าตัวตายตามแม่นบ่คะ อันนี้เขาบ่ฆ่าตัวเขาเลยบ่ มีดน่ะปาดตรงที่คอนี่ก็เลือดออกตายได้แล้วแม่นบ่คะ แล้วโดดตึกตายก็ได้ที่ตามข่าวที่เขาว่ารักกันหลาย เขายิงตายกัน4 ศพ 5 ศพนั้นตายกองกันปาดคอกันเนี่ยค่ะ อันนี้เพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันล่ะค่ะเขาเป็นผีน้อยเขาโทรเบอร์มาบอกแม่ บอกว่าแม่ทำใจเด้อ ทำใจแน่ แม่เข้มแข็งเด้อประมาณนี้เพราะว่าแม่ก็รู้แล้วเพราะว่ามันโทรมาขู่แม่แต่ตอนเช้าแล้วแม่นบ่
อืม
ตอน 10:01 น.
โทรครูวางได้ครับ
ครูบอกว่า ผมสิไป เหยียบหน้ามันผมสิไปจัดการมันคนบ่ดีต้องกำจัดเขาบอกว่าสิค่ะ
อ๋อ ครูน้องให้ฟังแล้ว
จ้าแล้วเขาก็บอกว่า แล้วเขาก็บ่ให้แม่วางสาย เขาเอารหัสเฟซน้องเข้าเฟซน้องไว้ เขาแม่ติดต่อน้องบ่ได้นะมันรู้ดีว่าถ้าสมมุติว่าแม่โทรหาน้องได้แม่ต้องเตือนน้องว่าทิพย์มันเป็นบ้าอีกแล้วเด้อทิพย์ลี้ดีๆแบบว่าอย่าออกมาเป็นจั่งใดทิพย์ก็อย่าออกมาถ้าบ่มีหมู่มีเพื่อนซี้นะ
ครับ
แล้วบัดนี้ เขาบ่ได้เว้าบ่ได้พอวางสายแม่ประมาณ 10:01 น.นี่แหละ ก็เลยแม่ก็เลยได้โอกาสโทรไปบอกน้องสาวเขาที่ว่าเขาไปผีนะคะ
ครับ
ว่าไปดูแลไปเบิ่งอ้ายแหน่เด้อมันเป็นบ้าอีกแล้วมันสิไปฆ่ายายอีกเด้แม่ว่าจั่งซี้
ครับ
บอกว่าหนูทำงานอยู่แม่หนูพักเบรกกินข้าว หนูกินข้าวก่อนเด้อเดี๋ยวหนูกินข้าวแล้วหนูสิโทรหามันประมาณนี้นะแล้วบัดนี้ ก็หลังจากนั้นน้องก็โทรหาอ้ายอ้ายก็สิบอกประมาณว่าอ้ายเหมาแท็กซี่ไปสิไปกำจัดบอกตอนที่ว่าสิไปเหยียบหน้ามันนี่นะ เหมาแท็กซี่ไป บอก ลูกสาวแม่นอนอยู่ตึกหนึ่งแต่ว่าตึกที่เขาฆ่านี่อีกตึกหนึ่ง ลูกสาวแม่นอนอยู่ข้างบนตึกนั้นก็เลยน้องสาวไอ้คนที่ฆ่านี่ น้องสาวแฟนเขาเนี่ย โทรไปบอกว่าให้เอาเงินลงมาจ่ายให้ ไอ้นี่ แล้วบัดนี้ เอาเงินมาจ่ายให้แล้วก็สิประมาณว่าสิบังคับน้องขึ้นตึกนี้ไปฆ่าที่ห้องน้องสาวเขาค่ะ
อ๋อ อ๋อที่ไปฆ่านี่คือเป็นห้องน้องสาว
ค่ะน้องสาวคนที่เป็นผีน้อยนี่ล่ะน้องสาวโทรบอกว่าเอาเงินลงไปจ่ายค่าแท็กซี่ให้มันแหน่มันมาถึงแล้วประมาณนี้ล่ะค่ะ
อ๋อ ล้อลงมา
ค่ะ ลงมาน้องคนนั้นก็คิดว่ามันสิปกติธรรมดามาหากันทุกเที่ยก็คือมาแล้วก็หากินหาอยากทำกับข้าวอาหารสู่กันกินอาทิตย์ละเที่ยแม่นบ่
ครับ
น้องสาวก็คิดได้ประมาณนั้นบ่คิดว่ามันสิเฮ็ดแบบนี้ซี้นะ
ครับ
น้องคนนั้นก็เสียใจอยู่เทิงไห้ว่า เป็นเพราะหนูแท้ๆซ้ำมาโทรใหญ่ลงมาตายประมาณนี้นะเขาไห้ร่ำไห้แบบว่าโทรวิดีโอคอลมาเว้ากับแม่ซี้นะ
อืม ครับ